The Truth เจาะลึกจริง
ดอกเตอร์เสรีซัดพวกอกตัญญูพล่าน ยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ชักศึกเข้าบ้าน ยันกฎหมายไม่ละเมิดสิทธิใคร จากกรณีที่พรรคก้าวไกลได้เตรียมจะยื่นร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในฐานความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นประมาททั้งหมดรวมถึงกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยอ้างเพื่อคุ้มครองและประกันเสรีภาพการแสดงออกของประชาชนตามหลักการขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยทั้งนี้พรรคก้าวไกลอ้างว่านโยบายของรัฐบาลไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องในการรับมือต่อการแสดงออกทางการเมืองของนักเรียนนักศึกษาที่มีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะนอกจากจะไม่สามารถคลี่คลายความขัดแย้งและความเห็นต่างทางการเมืองได้แล้วการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในสถานการณ์ปัจจุบันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนแย่ลงในสังคมประชาธิปไตยโดยนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้เคยพูดในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญถึงความคิดเห็นที่มีต่อกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนื้อหาได้มีบางส่วนพูดถึงการมีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพูดคุยและข้อกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยนายปิยบุตรได้เสนอว่าควรมีการปรับแก้ไขกฎหมายข้อดังกล่าวจากกฎหมายอาญาเป็นกฎหมายแพ่งและมีโทษเป็นปรับก็เพียงพอแล้วอีกปัจจัยหนึ่งคือกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นอยู่ในหมวดความมั่นคงทำให้ไม่สามารถประกันตัวได้และมีโทษที่สูงมากจนเกินไป ขณะเดียวกันเหล่าแกนนำม็อบก็ทยอยได้รับหมายเรียกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จนบางคนมีคดีความดังกล่าวติดตัวกว่า สิบ คดีเป็นเหตุให้เกิดการเรียกร้องจากกลุ่มม็อบให้ยกเลิกกฎหมายมาตราดังกล่าวโดยอ้างว่าเป็นการริดรอนสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นกระทั่งก่อนหน้านี้ก็มีสสพรรคก้าวไกลสองคนที่ได้แสดงความกล้าหาญโดยการประกาศกร้าวว่าตนจะไม่ลงชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนื่องจากไม่ใช่จุดยืนของตน ทำให้เหล่าสาวกม็อบและพรรคก้าวไกลโจมตีทั้งสองคนอย่างรุนแรงถึงขั้นที่ว่าพรรคก้าวไกลอาจจะขับออกจากพรรคเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามล่าสุดทางดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑาผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาดได้โพสต์ข้อความผ่านทาง FACEBOOK ถึงกรณีการเคลื่อนไหวกดดันให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยมีรายละเอียดดังนี้ ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ความเคลื่อนไหวยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของกลุ่มและพรรคการเมืองกลายเป็นพื้นฐานสำหรับผู้นำต่างประเทศบางประเทศ และสื่อต่างประเทศที่จะกดดันประเทศไทยให้ยกเลิกมาตรานี้ พื้นฐานความคิดคือการมองว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ละเมิดเสรีภาพในการแสดงออก ทั้งๆที่มาตรานี้ป้องกันการดูหมิ่นและการแสดงการอาฆาตมาตร้ายประมุขของประเทศ ไม่ได้ละเมิดเสรีภาพใคร ส่วนพวกที่ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน เขาจะรู้บ้างไหมว่าต่างชาติเขามีเป้าหมายอะไรในการร่วมกันกดดันให้ประเทศไทยยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มันเกี่ยวกับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ ลองคิดต่อไปอีกนิดว่าทำไมต่างชาติจึงต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ พวกเขาจะได้อะไร และประเทศไทยจะสูญเสียอะไร ทำไมคนไทยจึงทำตัวเป็นแนวร่วมของต่างชาติ เป็นคนไทยทำไมไม่รักประเทศไทย ทำไมไม่กตัญญูต่อแผ่นดิน
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย